ปาดคนไหลมันนี่ โดด อ่ะ เก่งเลย เอาบูตัวนี้ไหมบูอุ้ยอุ้ยปะคอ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามีฮอต โอ้ตัวใหญ่ครับ ชะโดใหญ่ จักโลกันนี่ จักโล อันดับหนึ่งตัวนี้ เอ้ยอันดับหนึ่งครับเจ็ดโลสี่ สุดยอดครับสุดยอด
ถือถือสู้แฮะสู้คน ยังบ่เห็นป่า
เอานี่ปลานี่ตัวปลานี่ โอ้ปลาจีนอ๋อคือเกิดมันหลุด ออก ออกแหพอดี
พอดีเลยมามาท่านนี่
โอ้
เป็นช่วงนี้นี่
เข้าเจ้าคือลงเร็วเถอะ เมื่อท่านในสามโมงลงแล้ว คน จังโมงครับลง
สามโมง
ว่าตอนลงไหม
สองโมงกว่ากันสามโมงอยู่
บ่ผมมาบ่ท่านในหอดสามโมงเลยคนลงแล้ว
อืม
คนหลาย
น้ำมันน้ำ
โอ้จะแม่นว่า
ปลากัน
จะแม่นสองโมงสี่สิบเด้คิดว่านี่ลง
มาทางนี้ตั้งเป็นสามโมง มามาบ้านท่าสางคือกันมากกับท่านเนื้อ ออกกามาออกงานมาสองโมง
ว่าจะมาทันมัน
ขี่รถมาชั่วโมงหนึ่งนี่มามาทันเลย
ลง ดีแล้วลง
คนหลายครับ
คนหลายแห่งบ่ได้ป่าน้ำฟัง เป็นตะได้ป่า
เออ ยินบ่ นี่ละปัญญาก็ถามเมียเป็นผู้นำนี่เขาเลยเป็นผู้นำนี่ละผู้นำ
มาลุ่นมาลุ่นแห่นี่
บ่
คือส่ง
ว่าแต่เมียได้เมียผู้นำแน่
มีป่าบ่
เออกลับไปหาอีก
ตอน
มีบ่มีบ่
เออ
บ่อยู่
มีบ่คือหมุนครับแก
เมียว่า
บ่อยู่ น่า
โอ้ยบ่มีโตซ้ำ <laughs> คือส่งปั่นครับคือ โอ้คนหลายอีหลีครับมันครับ
น้ำเลิกๆช่วยกัน
คน คนหลายครับอีหลี พื้นที่ว่านเต็มมาเลย
มันบ่ได้แบบเก่าเลยนะ
นี่นี่นี่
พันแหน่ะ
โอ้จนน้ำแดงเลยตอนนั้น จนน้ำขุ่นเลยไหม จนน้ำขุ่น
อันนี้ก็ดูนี่
ยังไผ่อยู่แห่น่ะโอ้พุ่นน่ะสองตัวพุ่นนี้บางส่ง
ฟัง
จุดจัดจุดจัดสองตัวพุ่นนี้ เราท่านสอนไปครับท่านสอนแห่ไป บ่มีแห่ซ้ำแห่พื้นเดียวสิ
ปล่อยไปหันเลยอย่าเฮา เพิ่มห้ามัน บ่มีอยู่
โอ้ได้อยู่นั่นน่ะเฮียนั่น เบิ่งเบิ่งสิยังบ่พี่น้อง ไปอีกแล้วออกอีกแล้วเด้เนี่ย สิแม่นปลาจีนแล้ว
บ่บ่เขาไม่ไปกินกัน
ยังบ่ยังยังบ่ยัง แหพื้นเดียวมันบ่จะมา โอ้ยมีหอดอัน งาไม้อยู่ที่นี่ โอ้บ่บ่อนใหญ่แท้ โอ้ได้ตัวน้อยอยู่ โอ้ยมันบ่เข้าพุ่นน่ะ แสดงว่ามันเป็นไอ้ หากไม้อีหยังน่ะต้นหญ้าเด้น่ะมันส่ง บ่ได้ซ้ำ
มาสร้างป่ายไปเด้อคณะกรรมการเด้อ คนได้ของเงินขึ้นมาแล้วมาสร้างมาสร้าง
ตัวน้อย
เอาถุงไม้ลุงน้ำเอาถุงไม้ลุงลุงไอ้แห่น้ำ ดูมือไทยลุงก่อน อ่า ลูกศิษย์ครับ
เอา รุ่นกันไปแต่ละช็อตพี่น้องเสี้ยนเฮียหลายอีหลีมื้อนี้ครับบ่ว่าเฮียฟังเฮียแพ้ครับ
ก็อยู่ในเก็บของกันแล้ว จากไม่ละสิบเหลือหาครับ เอาด้วยนายคุณอาจจะเป็นบ้านั่นกันเมื่อมือกันคุณเมื่อไหร่มันเป็นแง่แง่กูล่ะ เอาเชื่อพี่น้องเชื่อ
อ๋อมีแต้มอยู่ครับ เอามีแต้มพี่น้อง นวลจันทร์ นวลจันทร์นวลจันทร์ ปลาโดชะโดพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตาสั่งนี่ทางไหนเนาะตาสั่งนี่ โอ้ เอาออกโชว์หน่อยครับออกโชว์หน่อยตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่พูดนะ ประมาณว่ามันสิหกเจ็ดโลมันทีนี่หลาย เจ็ดเจ็ดแปดโลตัวใหญ่ครับ
กรรมการเขา
ชะโดใหญ่
ป่าใหญ่ขึ้นมาด้วยครับ
พี่น้อง
ฮะ มาแล้ววะ มาบ่
สี่ไม้ยี่สิบ เออหาไม่ยี่สิบเป็นแต่แก้เป็นรอนคนนี้เจ้าของงานไม่เองครับผม
โอ้ยแหทีครับเจอแหทีไปมา
เอาครับประกาศประชาสัมพันธ์ประกาศน้องจังหวัดนี้เด้อครับ
เสียนไส้ครับเสียนไส้
บาทน้องเสียงแอชลีน้ำนะครับพี่น้อง เบาเสียงลงจะมาในโอเคครับโอเคขอบคุณมาก
เสียนไส้ครับ
เอาประชาสัมพันธ์หนองในเด้อครับของเซียนแหชลีนะครับเนาะ
เมื่อกี้ครับ นี่ ก็ใส่
วันอาทิตย์ที่สิบสี่เด้อครับเด้อ
แต่แก้เพิ่นสิเข้าไปบ้านพี่น้อง
ปลานวลจันทร์ครับ
ผู้ใดอยากกระทอดเอารถเพิ่นว่าเอาพี่เอารถว่าเป็นหยัง
ฝั่งแหฝั่ง
เพิ่นขายได้หลายแล้ว
นวลจันทร์นวลจันทร์
เอาครับบ่อที่สามนี่นะครับเนาะฝากพี่น้องเซียนแหเซียนสะดุ้งยาวๆไปน้ำกันอีกจังน้อยในเด้อครับ
ประมาณกิโล กิโลได้อยู่หรอครับ
วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับที่บ้านโนนสวรรค์วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับณบ้านโนนสวรรค์ ตำบลเสือเฒ่าครับอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ครับเป็นมือวันเสาร์เด้อครับพี่น้อง ยุติดกับบ้านโนนสวรรค์นะครับพี่น้อง
เออคุณพ่อคุณพ่อมาขายของซอยเมียเด้อ
อันเทิงเบาไม่เทิงสั่นจะเป็นจังไร
ปลาน้อยพี่น้อง
จับไม่สั่นงงหกเส้นแล้วครับเนาะ
โอ้นี่ตุ่ปลาปลา
ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อผม
กลุ่ม
ไปรอบพี่น้องเขาจะทางบ้านหนองรามครับพี่น้องสะดวกสบายอยากเอาแพ้
ปลาธรรมชาติ โอ้ปลาเพียปลาเพีย ปลากลุ่มปลาเพียปลากลุ่ม
เจ็ดเจ็ดก็พี่คอยอยู่ขายหัว อ่า เจ็ดผืนหนึ่งพันบาทพี่น้องบอสแตกซื้อขึ้นผืนละพันห้าสิบบาท ท่านใดนะครับที่ว่าเที่ยวไปยังถือว่าสั่งได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมกำลังเปิดสั่งมาครับ อ่าอยู่ใต้ให้อาหารป่า ถ้าแต่แต่ต่ำๆอ่ะผมเข้าไปว่างหัน ปลานิ่นนี่อยู่ในเห็นเสาเข็มมันเต็มอยู่ครับแต่ว่าเหียผมมุนหมดครับเอ็นสามสิบ เหลือแต่ปลาอีกำขึ้นมาตัวหนึ่งกับปลาขาว ปลานิ่นบ่ได้จักตัว
ไม่
อ่านี่ครับพี่น้องสนใจเสียงเสียงดีๆครับเด้อติดต่อได้ที่ทีมงานคนแหลกกัน
เอาพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง คนพี่น้องกันนี่มาเบิ่งเสี้ยนแหเสี้ยน เสี้ยนแหครับคนหลายครับมัน
บ้านกุดกว้างหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าสามห้าศูนย์สี่สองเจ็ดหกเจ็ดเข้าสีเบี้ยคุณแบบนี้ครับผม
ปลากะ เบิ่งคนเอาพี่น้อง คนหลายหลายเหียของกันละนาวเลยครับปาน
เดินหน้ากันเข้าไปครับทุกชิ้นเหลือมันกี่ไม้ครับ
เอ๊ะเอ๊ะ ปลาร้อยปลาร้อย เอา โอ้เออ มันขึ้นโตเลยสิครับ มันขึ้นโตเลยสิ โอ้ตัวใหญ่ปะ ท่านบ่สิ ปลามันอยู่ใต้ใต้อันนี้ครับ เปลี่ยนกันบ้านพี่น้อง หลายหลายครับเซียนเหียเปลี่ยนกันบ้าน บ้านไปเนี่ยก็ของกันนะครับ แหของกันกับ
อันดับหนึ่งตอนนี้เจ็ดกิโลหนึ่งขีดครับ
ปลาก็มาเข้าแหของกัน
พี่เด่นชัยครับผม อันดับสองนี่ถือว่าบอล
เออลูกชิ้นลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นแซ่บลูกชิ้นอร่อยลูกชิ้นทาพระ เหลือกันเมื่อกี้ไหมพี่น้องครับเออแหกันเหลืออยู่สามผืนสี่ผืนสุดท้ายพี่น้อง เออสามผืนร้อยพนักคุณนายเพราะว่ามันนี้เป็นใจดี อีหลีวาสามผืนร้อย
อะไร
สามผืนร้อยอีหลีวาของยาไปก่อน
เอา เล่นกันปันบังไฟ มันมันเป็นบังไฟเลยนี่ อ้าว ซี่ขึ้นซี่ขึ้น
สี่หนึ่งจุดหกครับผม ชื่อว่าอะไรครับพ่อ
ซี่ขึ้นซี่ขึ้น โอ้นี่ดีปลา
ครับผมพี่เด่นชัยครับเจ็ดกิโลอันดับสอง
นี่ดีปลาครับ
คู่ลุงครับผม
เอ็กตัวครับเนี่ยไปฮอตปลาดุก
อันดับสามวัดท่ากระโสนสาม
อ๋อปลาจีน เอาไปสั่งไหมครับ
พี่น้องผู้ใดจะซื้อปลาก็
ครับทางนี้มีสะดุ้งสาม โอ้หลายเสี้ยนอยู่ครับ สะดุ้งห้าหกเสี้ยนครับ
ไก่เพิ่นก็ขายได้ครับตัวละสองสามโลครับโลละหกสิบบาทครับผม
เออตะเพียน ตะเพียนไง
คนถือบ่ครับน้องหุ่น
มันก็
มีดี
มิดคือกันกะที่ได้ห่างๆล่ะครับ <laughs> คนหลายครับ จักปลานะปลาหลายซ้ำใดแต่ว่าคนหลายคักอีหลีมื้อนี้
ตอนมันนี่ลงบุบบับบุบบับ
เบิ่งสะดุ้งมันยกมาเบิ่งเอาโดดพุ่นนะ <laughs> มาเบิ่งสะดุ้งเอาโดดโอ้ปลาปลากุมปลากุมเอาโดดโดดโอ้ปลากุมโดดโอ้พุ่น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 สะดุ้งพุ่น <laughs> สะดุ้งนี่โอ้ปลากุมมีแต่ตัวใหญ่ๆไปทีนี้ ปลาปลากุมปลากุม คักคักสะดุ้งเนี่ย
ถือคักด้วยสะดุ้งที่ลง
อันนี้จักเส้นครับ
สองเส้นหาแล้วครับ
โอ้ได้ที่ได้หลายเดี๋ยวจักโลครับประมาณ
เฮ้ยแม่บอลไม่แล้ว
บ่อนมาอีกแล้วเอายกยกรุ่นรุ่น โดดบ่โดด บ่โดดทางนี้บ่โดดทางนี้โดดวะ โดด โดดห้องแค่เงี้ยไปได้กระโดดออก บ่มี เอารุ่นอีกพี่น้องว่ารุ่นสะดุ้งนี่ละ โอ้มีพี่น้องเอาสะดุ้งนี่ โดดบ่โดดโดดบ่โดด เอาห้องแหตอนนั้นน่ะ <laughs> ได้แหได้แหโดดตัวหนึ่ง ปะกุมปะกุม <laughs> แหมันสะดุ้งสะดุ้งมันแหไปนี่ เอาโดด เออโดด โอ้สามตัว จนล่า <laughs> ได้สามตัว อ่ะโดดโอ้ปะกุมใหญ่ เอาตัวนั้นออกอยู่นอกสะดุ้งตัวนั้นออกซ้ำ อยู่นอกสะดุ้งนะ เอาเบิ่งสะดุ้งนี่ไปที โดดโอ้ โอ้ ตัวปลากุ้มไหม ตัวใหญ่ปลากุ้ม บ่โดดบัดนี้บ่โดด เอาโดดอยู่ ปลากุ้มอีกคือเก่านี่ โอ้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ ปิ่งอิ่มผู้หนึ่งตัวนี้ โอ้ทางนั้นก็มีปลากุ้ม ทางนั้นก็ปลากุ้ม ตัวใหญ่ครับปลากุ้มใหญ่ <laughs> เต้นออกกี่ป้ายาเถอะ เขาวะยังบ่ เต้นออกป้ายาเขาสะดุ้งเมื่อกี้ นั่นแม่นตัวนี้ติ <laughs> เอาสองตัวสามตัวสี่ตัวโอ้ห้าตัวต้นนั่นน่ะ สี่ห้าตัวอยู่ ปลากุ้มเด็ดปลากุ้มใหญ่ตัวหนึ่ง โดดบ่โดดโดดบ่โดด โดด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 โอ้ยออกสองเลย โอ้เก่งเลย เอาโดด เหลือตัวเหลือสาม เหลือสามเหลือสาม เหลือสามแต้มครับ โอ้ทั้งนั้นก็โดดออก ทั้งนั้นหกเส้นเนี่ย ตัวเส้นไหนเส้นหนึ่งออกเบิดทั้งนั้น
เต่าก็เป็นงูใหญ่หรอวะ
บ่มันหัวแหลมบ่
แม่นมันหัวเหลี่ยม
เออหัวแหลมก็ไม่แน่อาจจะเป็นงูอ่ะโดดโอ้โดดโดดโอ้โหปีนออกเสยเมียเก่งเดี๋ยววะ อ่ะ เอาเหลือสี่เต็ม ปีนออกเสยไม่ประกุมใหญ่ไหม เหลือสี่ครับ ทางนั้นเป็นเด้ อย่าไปเข้าสะดุ้งเด้อขันแม่นงูอี <laughs> มวนกรุบเด้
มันสิเฟียไป
เออมันจะเฟียฟังไป เอาแต้มหนึ่ง โดดอีกบ่โดดอีกบ่ เออเออ
ตัวสองตัวสาม
โอ้ ซับนี่ก็ว่าขี่ไล่ได้พุ่นน่ะโดดเก่งเว้ย สองแต้มปะกุมไหม หอนซ่อนตัวปะกุม
ปลาจีน
นะ
ปลาจีนหรือเปล่า
มันจะคือกันกับปลาจีนเด้ เพิ่นปะกุม ซ่อนกันสามพื้นไปยังเลย <laughs> โดดบ่โดด บ่มี มันตื่นเหียเด้ <laughs> โอ้มีตัวหนึ่งไปอีเปียงสองตัว เรียกว่าโดด ปาดคนไหลมันนี่ โดด อ่ะ เก่งเลย เอาโอ้ตัวนี้ไหมโอ้ยโอ้ยปะคอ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามีฮอต โอ้นวลจันทร์ก็มีปัดตัวขึ้นมาแต่บัดนี้ไหม อีปะคอปะคอ เอานวลจันทร์ออกซ้ำโอ้แต่เสียดายแท้
ย้อนขึ้นมาอีก
โอ้ยแนวตักเนี่ย แนวตักมันนั่น มันหนักซ้ำไปหนักตึมกันตัวนี้ โอ้ยรุ่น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 เออ เอาขึ้นครับเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาปลาเอาขึ้นเสียว <laughs> มันหนักมันหนักน้ำแนวตักเอาปลาเอาขึ้น <laughs> โอ้ โอ้เสียดายปลานวลจันทร์เนาะ ปลาสี่หาเตี้ยมีตัวงามไหมปลากุมไหม โอ้ ยังบ่ครับ บ่เห็นยัง น้ำลึก เลยบ่รู้ซ้ำว่าหยัง ไพ่ไพ่ทั้งหลังน่ะ
หยังบอกของข้ามันก็บ่ปล่อย
<laughs> ไพ่ขึ้นทั้งหลังน่ะ โดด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 เอ้ยออกสะดุ้งเลย <laughs> โอ้ ยังบ่ บ่ยัง เอา โดดโดดโดดบ่โดด โอ้ยโดดพุ่นโอ้ยโดดพุ่นทั้งสะดุ้งพุ่นโดดออกสองเออเอายังยังอยู่พี่น้องสามเอา ออกซ้ำ ยึดก้นสะดุ้งออกซ้ำ โอ้ เออ ยังยังยังเตียนออกเตียนเขา ปาด ได้หลายเตรียมเลยพุ่น มันราคาเพื่อนประกุม <laughs> ประกุมครับ <laughs> เหียสี่ผืน งุ่มบ่พอ <laughs> เลยเลยเป็นการห้าวพี่น้องว่าน ว่าเหีย ป่าต่ำเหียว่านบัดนี้ว่านอีกสามผืนกวมกันเลย มุดกับมุดบ่พอป่าปะ ป่ายัง
ใส่ละต่ำอยู่ใส่ เอาลูกแหลง
ว่าได้ป่า
โอ้ย ดูไหนพวก แม่ครับ
<laughs> น้ำลึก มีแต่ปลาน้อย <laughs> เออมีแต่ปลากุ้มสองตัว เอามาลุ่นจัก เทียพี่น้องกะ สิกลับบอก ครับวันนี้คนหลายแห่งครับ ใครอยู่มาพอสะดุ้งพี่น้องเอาโดดนี่ก็พ่อได้รุ่นอยู่ครับ ทางเทียกับบาทถือหลายๆกับบ่ได้ไทย ครับ เอา เนี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังยังหนาแน่นนึงเอาพี่น้อง <laughs> ครับยังหนาแน่นนึงเอาโอ้ยเตรียมเลยพี่น้องครับ ครับ ทั้งฟังทั้งทั้งแพร่ เตรียมเลยครับ เส้นเหียมาหลายครับวันนี้ครับ สะดุ้งก็สิประมาณ หกเจ็ดสะดุ้งครับพี่น้อง ครับผู้เพิ่นบ่ได้ลงเพิ่นก็มีเพิ่นว่าบ่มีพื้นที่ลง <laughs> แหหลายครับ อืม โดดโดดโอ้ ปลาตะเพียนกระโดด สองแต้มสามแต้มครับ งาน นี่ที่ปลา
โอ้ยบ่ก้าวหรอกครับ
อันห้าร้อยดีครับนี่
อร่อย
ถุงละห้าร้อยป่ะนี่
ครับ
โอ
ถุงนี่ใครอ้ยู่แต่ว่าถุงนี่ที่มันอดสั้นหลาย้
โอ ย
ถุงนี่
คนหลายก็ป่า
แม่นยังขวาบ่คู่กัน
ว่าปล่อยบ่หัวหน้า
เต็มสองเต็มสามเต็ม สามเต็มพี่น้องปะกุม ปะกุมปะกุม เป็นไงครับ
เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นผู้จัดน้องแล้วครับ
อ๋อเป็นผู้จัดแล้วนะ
ตะกี้ไปหาวานเนี่ยอยู่
โอ้ซ่อนตกปลากุม ปลากุมไง ซ่อนตกปลากุม ปลาจีนไง
เนี่ยปลามันเข้าส้นไฟ จังหวะนี่เห็นว่าอะไรมันออกมา
มันออกจากในตั้งแต่ที่ออกจากใต้พื้นนี่
เนี่ยมันอยู่ใต้
อ๋อขายดีปลาครับขายดี ขายดีขายดี
คนขายก็เป็นดาวหาขายเนาะคนซื้อ เป็นตะอุ่นใจอยู่เลย
ขายดีเป็นตะมันหาอยู่
เป็นตะมันหาอยู่เลย
ไปไปกับพี่ไปไป
อีตาป่าพ่อพ่อขาย
โอ้โอ้ โอ้ตกน้ำก็มี ปาด คือจะตัวใหญ่จ้ะ ปลาบึกคุณปะ ปาด ไปแล้วไปแล้วปาด
ข้างหลัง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 แม่เขียวข้างหลัง เออนั่นละ
โอ้แสดงว่าส่วนอีแหสิลงไปพูดแล้วเห็นปะ
บอกแล้วตัวครับอันนี้มันต้องการ
โอ้ต้องกายทีนี่ตำปะตำแหปะ
ยังครับยังยังยัง
โอ้นั่นนั่นไพ่แล้วไพ่แล้วไพ่แล้ว ยังบ่ยังบ่
ไอ้ของกันบ่
ยังบ่ยังบ่ไพ่แล้วว่าไง
ตั้งไปเย้
โอ้น้ำมันเลือกแห้งครับเอาหญ้าปลา
มันอยากเจอ เป็นห้าสิบ
โอ้ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วป๊อดมาก่อนไงเถอะ มันมันตัวเดียวกันวะ จอบจอบบ้านจอบบ้านจอบบ้าน
เนี่ยให้จวดจวดอยู่น่ะ นี่ น้ำมัน ฮะ นี่
เดี๋ยวมันจะบอนซะอีก
ยังมาหาก่อน
โอ้เส้นเด่นครับเจ็ด
นี่นี่นี่ปลาตะเพียนทองปลาตัวงามเนี่ย นี่ตัวมันบอนปลาตะเพียนทอง ตะเพียนทองตะเพียนทอง
ปลาคอไล่ปลาคอไล่ แสดงว่าปลาคอตัวนี้มีอาการนี่เนี่ย
อุ้มขึ้นมาแล้วครับอุ้มขึ้นมาแล้ว คอไล่ปลาคอไล่ไปนะปลาคอสักไล่มา
ปลาคอสักไล่มีอาการ
ก็ได้อยู่บ้านก็ หกโลแปดสิบว่าตัวนี้ครับ
นี่กับบักโดครับบักโดใหญ่ครับ
มาผมพาไปตั้ง
นี่ก็บักโดใหญ่
มีแต่ปลาโด
ปอนคนสวยปอน
โอ้
เจ็ดโล
กิโลเท่าไหร่ครับ
เจ็ดโลเป๊ะ
โอ้ อันดับสามเนี่ยมันมีเจ็ดโลหนึ่งเจ็ดโลสี่อันนี้เจ็ดโลสุเป๊ะ
ที่ว่าจังไหนครับ
อันดับสาม
ที่ว่าจังไหนครับเขาม่วนครับเขาต้องมาตั้งแต่ครับมาจากเขากวางครับผม
เขาสุนกวาง
โอ้เซียนเป็นมาสั่งมา
อันนี้อันนี้ตัวเมื่อกี้ โอ้หน่อยกว่าอยู่
สั่งบ่ สั่งสั่งเอาขึ้นเลย
ครับตัวเมื่อกี้ครับ เหี้ยแดงเมื่อกี้
ขอโทษนะแม่มาสั่งนะ สั่งทีมงานบ่ได้มานะ
เหี้ยแดงเมื่อกี้
ซ่อนเนี่ย เดี๋ยวมันดิ้น
หัวหัวมันไตหัวมันไต เราเราหัวมันไตไหม
ปล่อยหางมันไหวจักนิดนะ
พ่อป่า
เออประมาณนั้น
อืม
ปล่อยปล่อย
หาลูกเก็บ
หาโลเจ็ดเออใหญ่อยู่ดอก